รถตู้ไฟฟ้าคันแรกของ MG กับเจ้าตัว Maxus 9 สวยแต่รูปจูบหอมไหมเดี๋ยววันนี้เราจะไปทดลองขับกันดู โยสวัสดีครับผมเบลที่ช่อง Welldone Guarantee แห่งนี้นะครับ วันนี้นะฮะผมอยู่ที่ CDC นะ Crystal Design Center นะครับ มาร่วมงานอีเวนต์นะของทาง MG นะครับ ซึ่งแน่นอนฮะอยากจะมาลองเจ้าตัวนี้นะรถตู้ไฟฟ้าเขาบอกว่าฮารุฮารามากเลยนะฮะ ว่าจะเป็นยังไงขับแล้วจะกินพลังงานแค่ไหนว่าเป็นเรื่องที่หลายคนกังวลกันนะครับ เอาเป็นว่าเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราขึ้นไปร่วมงานก่อนนะ วิ่งไปยังไงเส้นทางไหนบ้างยังงงๆเลย วันนี้นะครับผมมาร่วมกับอีเวนต์ MG EV Family นะครับก็คือกลุ่มครอบครัว MG ที่เป็นรถไฟฟ้าทั้งหมดนะฮะจะเห็นว่าวันนี้ MG เนี่ยทำตลาดนะฮะทั้งตัว 4 segment เลยนะครับ โดยที่ถ้าหากใครจำได้นะย้อนกลับไปมา 2-3 ปีที่แล้วเนี่ย MG เปิดตัวนะกับรถ SZS EV นะซึ่งต้องบอกว่าทำให้คนหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้ากันมากขึ้นนะครับหลังจากนั้นนะก็เลยมาทำตลาดนะเจ้าตัว MG EP นะครับซึ่งตอนนี้ก็ขยับเป็น MG ES แล้วนะครับแล้วก็มาเป็นตัวที่เป็น Performance นะ Hatchback 5 ประตูกับเจ้าตัว MG4 นะครับสุดท้ายนะวันนี้เขามาเจาะกลุ่มรถที่เป็นพวก Luxury นะฮะรถ Family นะอย่างเจ้าตัวรถตู้ไฟฟ้าที่วันนี้เราจะไปลองขับกันนะครับนั่นก็คือเจ้าตัว Maxus 9 คันนี้นี่เองนะฮะจะเห็นว่าวันนี้ MG เนี่ยขนขบวนนะฮะทำรถนะทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าครบกลุ่มทุก segment นะครับเนี่ยแหละฮะเดี๋ยววันนี้เราจะไปลองดูว่า Maxus 9 ใช้จริงแล้วจะเป็นยังไงกินพลังงานเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่าเพื่อไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยไปเขาใหญ่กัน
ตอนนี้นะครับเราออกเดินทางมาแล้วนะครับกำลังขับรถออกมานะครับนี่ต้องบอกว่าพอขับคันนี้เนี่ย สิ่งแรกเลยที่ feeling ที่ชอบนะประทับใจคือมันเบากว่าที่คิดคือขับแล้วรู้สึกว่าคือพอเราขึ้นมาในรถนะฮะสิ่งที่ตัวรถเนี่ยมันจะทำ default ปรับตั้งคือซอฟต์แวร์เนี่ยมันจะล็อกเอาไว้เลยนะครับก็คืออันแรกเนี่ยขึ้นมาเนี่ยเขาจะปรับ KERS เป็น KERS 3นะฮะก็คือเวลาหน่วงหรือ regen เนี่ยเวลาเรายกคันเร่งเนี่ยมันจะดึงนะฮะตัวรถเนี่ยชะลอความเร็วลงด้วยแล้วก็ปั่นไฟกลับไปด้วยนะครับคือถ้าใครใช้ MG จะคุ้นกับคำว่า KERS อยู่แล้ว แล้วก็อีกอันนึงก็คือพวก lane keeping นะครับเส้นอะไรเงี้ยคือมันเตือนแล้วก็พวงมาลัยจะดึงช่วยในการประคองอยู่ตรงกลางเลนได้นะครับทีนี้เรามาดูสเปคของตัวรถกันนะครับตัวรถเนี่ยต้องบอกว่ามาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 180 กิโลวัตต์ 245 แรงม้า อันนี้เป็นมอเตอร์ขับหน้านะฮะ ขับแล้วพลิ้วมากเลยอ่ะ0 100ก็บอกว่าแค่ 8.9 วิเท่านั้น feeling เนี่ยคือขับแล้วรู้สึกว่ารถมันเบามอเตอร์เนี่ยต้องบอกว่ากำลังมันเหลือนะ และเป็นมอเตอร์ generation เดียวกับที่เอามาใช้ใน MG4 นะครับ คือในชุดมอเตอร์เนี่ยโมดูลมันจะมีเกียร์ทดด้วยนะฮะ และส่วนแบตเตอรี่ที่ใช้นะครับ เจ้าตัวนี้แบตเตอรี่จะเขาเรียกว่าลิเธียม NMC แล้วก็เป็นแบบ cell to pack นะครับ ขนาด 90 กิโลวัตต์อาวคือต้องบอกว่าไอ cell to pack เนี่ยจะดีกว่า cell to module ตรงที่ว่าแบตเตอรี่จะบางกว่าประมาณจากของเดิมถ้า cell to module เนี่ยจะประมาณ 140 มิลหรือ 14 เซนนะครับ แต่ว่าเป็น cell to pack เนี่ยจะบางลงเหลือแค่ประมาณ11 มิลนะครับ ซึ่งข้อดีคือมันจะเข้าไปอยู่ในแชสซีนะครับ เวลาไปเฉี่ยวชนหรืออะไรเงี้ยแชสซีจะเสริมทำให้ตัวรถเนี่ยแข็งแรงนะครับ ยิ่งพอมันเป็นรถครอบครัวนะคนก็กังวลนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดู consumption กันครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เข้ามาที่เห็นในรถนะครับก็คือตัวจอนะครับ จอที่ให้มาเนี่ยจะมีจอ 7 นิ้วกับ 12.3 นิ้วนะครับ ซึ่งเอ้ยมันเหมาะกับรถครอบครัวนะฮะ และสิ่งหนึ่งที่ชอบที่สุดเลยนะก็คือกระจกมองหลังนะ กระจกมองหลังคือเชื่อมต่อกับกล้องนะครับ อันนี้คือเราขับรุ่นท็อปนะ มันจะมีกล้องมาให้ ถามว่ากล้องมันดียังไงนะครับ ก็คือว่าเราจะไม่สามารถเห็นด้านหลังนะก็คือต้องบอกว่าถ้าเราเข้าใจคนที่ใช้รถตู้ไฟฟ้าเนี่ยคือด้านหลังมันจะเป็นพื้นที่ส่วนตัว การที่แบบคนขับแบบเหล่ดูเอ๊ะทำอะไรกันอยู่แล้วดูกระจกหลังมันเลยไม่เป็นส่วนตัวนะเขาก็จะเอาทำเป็นเหมือนที่กั้นเอาไว้เป็นกระจกกั้น หรือไม่ก็กล้องเลยนะฮะก็คือกระจกหลังจะเห็นผ่านกล้องเลยนะครับเห็นก็คือที่ท้ายรถจะไม่เห็นข้างในรถแล้วว่าทำอะไรกันนะฮะวันนี้เราอยู่กับออฟที่สุดด้วยนะฮะลืมแนะนำ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ย
ขออนุญาตเป็นผู้บริหารสักนิดนึงนะครับผม
ไอ้สัสกูนี่เป็นคนขับรถไปเลยนะฮะ สำหรับใครเนี่ยไม่ชอบนะครับแบบเอ้ยขับแล้วถูกดึงพวงมาลัยไม่ชินนะครับสามารถมาปรับได้นะอย่างที่บอกมันเป็น default นะต้องปรับทุกครั้งนะแหมจริงถ้ามัน mem ได้ก็น่าจะดีนะครับแบบ save ค่าไว้เลยนะฮะเรากลับมาที่ home นะนี่ตรงนี้เป็น touch screen ด้วยนะฮะแบบสัมผัสนี่กด home นะครับพอกด home ปุ๊บเนี่ยเราก็มาที่หน้าจอนะครับคือทุกอย่างเนี่ยมันดันสามารถควบคุมอยู่บนหน้าจอได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นแอร์ซันรูฟนะฮะกระจกเนี่ยคือแม่งอยู่บนหน้าจอเนี่ยพอมากด home นะกด home ตรงนี้แล้วก็กดรูดลงนะครับนี่นะครับไอตัว body แล้วก็ตัวรถเนี่ยมันมีสิ่งที่ช่วยก็คือ blind spot นะคือด้วยความที่เป็นรถตู้ใหญ่เนี่ยมันแน่นอนนะครับไอจุดด้านหลัง blind spot หรือจุดบอดนะฮะเวลามีรถมาด้านหลังนะครับเวลาจะเลี้ยวนะครับแบบแซงขึ้นมาทันทีนะฮะตัวรถเนี่ยมันจะดึงพวงมาลัยมันจะดึงให้ด้วยนะว่าเฮ้ยมันมีรถอยู่ด้านข้างด้านหลังนะมันจะดึงกลับเข้าเลนให้ ซึ่งอันนี้อุ้ยดีมากเลยนะ นอกจากมีไฟเตือนด้านข้างแล้วนะมันยังมีเตือนแล้วก็ดึงพวงมาลัยกลับระบบ safety นี่คือเขาบอกว่าคันนี้ส่งขายทั่วโลกนะครับระดับ global เลยนะก็ต้องบอกว่าเฮ้ยเนี่ยดีเหมาะสำหรับรถครอบครัวมากนะเพราะรถครอบครัวเนาะเราก็เป็นห่วงนะคนในครอบครัวคนที่เรารักเนี่ยฉะนั้นระบบ safety สำคัญนะครับตอนนี้เราขับประมาณ110 กว่า120นะครับผมจะขับด้วยตามนิสัยตามสันในผมเลยนะก็คือประมาณ100 กว่า120เพราะเรากำลังจะมุ่งหน้าไปเขาใหญ่นะครับแต่เดี๋ยวเราจะไปแวะที่สระบุรีก่อนคันนี้ max speed ความเร็วสูงสุดอยู่ที่180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งถือว่าเยอะนะฮะแล้วเมื่อกี้บอกว่า0ถึง100เนี่ย 8.9 วิเนี่ยรถไซส์นี้0ถึง100เนี่ยต่ำกว่า10 วินี่ถือว่าทำสมรรถนะได้ดีมากๆนะครับ เป็นไงฮะตอนนี้ท่านผู้บริหารนะครับเราขับมาออกมุ่งหน้าบางปะอินแล้วครับผู้บริหารออฟเป็นไงบ้างฮะ
ด้านหลังจริงๆนั่งสบายมากพี่เบลเดี๋ยวพี่เบลได้มาลองนั่งครับสูง 180 เซนนะครับก็ยังนั่งสบายยืดแข้งยืดขาเหยียดได้เบาะข้างหลังนะครับมีคนนั่งอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าช่วงล่างเนี้ยยังรู้สึกว่ามันมีความตึงตังนิดๆจากพื้นซีเมนต์แบบนี้ส่วนหนึ่งอาจจะมาเป็นเพราะว่ายางตัวเนี้ยถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยมันใช้เป็นยางรันแตกข้อดีของมันคือเวลาเกิดอุบัติเหตุยางแตกใช่ไหมครับมันวิ่งไปได้อีก
ลบ
80 กิโลที่ความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี้ยแต่ก็ต้องแลกมา
คือพูดง่ายๆว่าแก้มยางมันเรียกว่าพอยางมันแบนไอ้ตัวนี้มันยังให้วิ่งได้อยู่เพราะมันมีเสริมโครงไว้ใน
โครงสร้าง ครับ ใช่โครงมันจะหนาแต่โดยรวมก็โอเคแล้วเสียดายครับตรงเนี้ยน่าจะมีม่านปิดมาให้ อาจจะได้แบบว่าช่วยกันแดดของแบบผู้บริหาร
ครับ
ด้านหลังหรือว่าช่วยเพิ่มความแบบเป็นส่วนตัวได้กันอีกนิดนึงเนี่ยฮะ
นี่นะครับระหว่างที่เราขับมานะฮะสงสัยมากเลยก็คือมันมีตัวนี้อยู่นะครับนี่ตรงหน้าเสา A นะครับตัวนี้มันคือกล้องนะครับที่จะดีเทคนะฮะว่าคนขับเนี่ยขับแล้วเป็นยังไงมองทางหรือเปล่าง่วงไหมกระพริบตาบ่อยหรือมัวแต่คุยโทรศัพท์ไม่มองทางนะครับไอ้ตัวนี้มันจะแจ้งเตือนนะครับถ้าเป็นรุ่น X หรือรุ่นเริ่มต้นเนี่ยมันจะเตือนที่หน้าจอขนาด7นิ้วนะครับนี่ขึ้นมาเป็น notification นะครับแต่ผมยังไม่ได้ง่วงไงนี่ก็จะขึ้นเตือนมานี้แต่ถ้าเป็นรุ่น V ผู้บริหารใช้งานมันจะขึ้นที่ตรงเบาะนะตรงเบาะมันจะมีเป็นเหมือนจอทัชสกรีนนะครับเอาไว้ปรับเบาะเนี่ยมันจะขึ้น notification ตรงเบาะด้วยนะครับตรงจอที่นั่งแถวกลางนะเพื่อจะได้รู้ว่าเฮ้ยคนขับพฤติกรรมเป็นยังไงง่วงหรือเปล่านะครับเพราะบางทีมันอันตรายนะแล้วถ้าคนขับง่วงทำยังไงนะครับมันมีตัวช่วยนะฮะนี่นะครับเราสามารถปรับตัวช่วยได้นะครับไปหน้า home นะฮะสามารถปรับเบาะนวดแก้ง่วงได้นะฮะนี่เราก็จะมาที่ seat นะครับเนี่ยปรับ seat adjustment นะครับอันนี้เรามาที่ seat massage นะครับมันจะมีให้เลือกระหว่าง driver seat กับคนนั่งข้างๆนะฮะเราก็เลือก driver seat แล้วก็ปรับนะฮะว่าเราจะเอาความแรงนวดประมาณไหนนะครับ นี่นะคือตัวช่วยนะครับก็จะให้เห็นว่าตัวรถเนี่ยเน้นเรื่องความปลอดภัยมากนะครับมากกว่ารถที่เป็น4ที่นั่งทั่วไปเสียอีกนะแล้วก็มีระบบความสะดวกสบายคนขับที่ต้องขับยาวๆนะครับจะต้องมีตัวช่วยอย่างนี้นะครับแหมแหลมเลยโอ้โห ไฮโซมากนะครับ
สวัสดีครับท่านประธานครับ
ครับเฮ้ยวันนี้ขับดีๆนะครับเดี๋ยวเรานั่งคาด belt นะครับแล้วก็ออกเดินทางกันเฮ้ยดีนะบอกว่าตอบโจทย์นะเพราะวันเดี๋ยวนี้ต้องยอมรับว่าเราซื้อรถตู้เนี่ยเพื่อเราอยากได้เวลาในรถเพิ่มนะครับบางทีรถมันติดนะฮะแบบส่งตอนเช้าไปส่งลูกนะฮะก็ต้องเอาข้าวมากินบนรถเพราะว่าเดี๋ยวรถติดออกช้า10 นาทีแม่งมีผลดังนั้นรถตู้นี่คือเป็นทุกอย่างทั้งทำงานไปส่งลูกลูกก็นั่งกินข้าวบนรถนี่คือแม่งจบเลยนะครับนี่ข้อดีของรถตู้นะฮะแหมดูงี้ซื้อรถตู้สักคันเดียวนะฮะรอเรามีลูกก่อนนะค่อยว่ากัน
เอ๊ะคุณออฟนี่ขับรถยังไงนะฮะทำไมไม่เอามีตัวช่วยมาช่วยขับบ้างมันมี Adaptive Cruise ไหม
มีครับมีครับท่านเวลครับผม
นะ
ก็ตรงก้านเกียร์ครับกดลงหนึ่งทีครับมันก็จะเข้า Adaptive Cruise Control ให้นี่รถปาดเข้ามาครับก็ชะลอให้ออโต้ครับ
ชะลอเลย
ชะลอเลยครับผม
อันนี้ชะลอนี่คือใช้ regen นะหรือตัว KERS ไหมหรือใช้เบรก
ใช้เบรกเลยครับ ครับแล้วเบรกมันก็แป้นเบรกยุบด้วยครับผมเหมือนกับประหนึ่งว่ามีใครมาช่วยเหยียบครับ
อ๋อ อ้าว มีระบบช่วยเหยียบ
<laughs> ครับผม
แถมซื้อรถแถมแม่ย่านาง นะครับ
<laughs> ให้มาเลย
อันนี้คือ Adaptive รวม Lane Keeping ไหม
แยกกันครับถ้าอยากตั้ง lane keeping ก็ต้องกลับมาตั้งเหมือนเดิมครับรูดลงมาครับ
ก็ต้องมาตั้งที่ตัวนี้
ตรงนี้เหมือนเดิมครับ
ไอตัว Assist Mode นะฮะกินอิ่มเรียบร้อยนะครับเนี่ยเราก็พับเก็บนะฮะกดปุ๊บ ปุ๊บเนี่ยเก็บ ชวบ ทีนี้เราจะมาเล่นส่วนที่เป็นเบาะผู้บริหารกันนะครับfeeling ที่นั่งตรงเนี้ยคือต้องบอกว่ามันนั่งสบายมากนะเมื่อกี้ลองไปนั่งตำแหน่งคนขับอ่ะคือคนขับเนี่ยเบาะจะเตี้ยกว่านะครับคือรู้สึกเหมือนว่าเมื่อกี้เขาบอกว่ามันเหมือนเป็น theater นะในตัวรถนะฮะคือตรงคนขับเนี่ยถ้าเห็นว่าเนี่ยมองระดับความสูงของหัวผมนะแล้วก็หันไปทางออฟเนี่ยจะเห็นว่ามัน slope ลง นะครับฉะนั้นถ้าดูนะ headroom นะหรือพื้นที่ที่อยู่ด้านหัวเนี่ยถ้าตรงคนขับเนี่ยจะเตี้ยกว่าถ้าเป็นคนนั่งแถว2เนี่ยจะสูงกว่านะมันเป็น step ขึ้นมานะครับตำแหน่งที่นั่งสบายคือที่นั่งแถว2นะบอกเลยเพราะว่ามีเบาะไฟฟ้านะอย่างเจ้าตัวรุ่น V เนี่ยคือเป็นเบาะไฟฟ้ารุ่น X ก็เป็นเบาะไฟฟ้าแต่ว่าจะไม่ได้เป็นทรงนี้นะฮะแล้วก็หน้าจอในการปรับเนี่ยไม่ใช่แบบรุ่น V อย่างนี้นะเป็นหน้าจอ touch screen นะครับแอร์เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น3โซนนะก็คือคนนั่งด้านหน้าเนี่ยซ้ายขวานะครับก็คือฝั่งซ้ายฝั่งขวาส่วนด้านหลังนะครับจะแยก control ออกมานี่เป็นตัวนี้นี่อันนี้นะครับจะแยกออกมาเลยนะครับก็คือ control ได้อุณหภูมินะครับซันรูฟปิดเปิดได้ของโซนด้านหลังเนี่ยเปิดได้หมดเลยนะครับข้างหน้าก็แยกไปข้างหน้านะครับทีนี้ผู้บริหารง่วงนะครับนี่กดนะฮะกดหน้าจอนะฮะแล้วก็สามารถปรับเบาะได้นะครับเล่นเบาะได้ว่ามันจะปรับตรงไหนไอ้ซันรูฟเนี่ยก็ปรับที่นี่ได้เหมือนกันนะเนี่ยซันรูฟประตูนะครับเดี๋ยวเราไปที่เบาะแล้วก็พวก lighting นะครับพวกแอมสีไฟ ambient เนี่ยก็ปรับได้นะฮะโหมดเบาะนะครับก็สามารถปรับได้นะครับอย่างในคลิปก่อนที่เรามารีวิวตอนเรานั่งเนี่ยคือเบาะมันปรับได้ตรงนี้บนล่างด้านหลังเอนขาปรับได้หมดแล้วก็นวดได้ด้วย นี่นวดได้เหมือนกันนะฮะเลือกได้เหมือนคนขับเลยนะครับเนี่ยก็คือเบาะนวด1 2เป็นรุ่น V ก็จะเพิ่มนี้มาเนี่ยฮะที่นั่งนี้จะนวดได้ด้านหลังนี่เป็นลูกเลยนะฮะมีทั้งหมด8ลูกนี่คือตำแหน่งที่นั่งและสบายที่สุดนะฮะบอกเลยปรับลมเป่าตูดก็ได้นี่มีเว้นนะฮะมีระบบระบายอากาศที่ก้นปรับความร้อนได้อีกครบครันนะฮะสามารถปรับเอนนอนได้นะครับแล้วก็ปรับคืนกับตำแหน่งได้ซึ่งถือว่า นี่แจ่มมากเลยนะนั่งนี้ นอกจากโหมดไลฟ์สไตล์นะนั่งกินข้าวแล้วนะครับก็ต้องมีโหมดทำงานนี่เอาโน้ตบุ๊กมานะฮะเราก็จะเสียบนะครับปึ๊บเอาแล้วปลั๊กไฟเนี่ยชาร์จตรงไหนนะครับนี่เราต้องบอกว่าพอมันเป็นรถตู้นะครับรถคันนี้ Maxus 9 ไม่มี V2L นะครับไม่ต้องเอาไฟไปใช้นอกรถเพราะอย่าลืมว่าเวลาคนนั่งในรถตู้ไม่มีใครต่อปลั๊กออกไปใช้ส่วนมากใช้ในรถนะครับกดเปิดปุ๊บนี่มีไฟ 220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์นะกำลังไฟได้สูงสุดไม่เกิน 150 วัตต์นะครับนี่เราก็เสียบปลั๊กทำงานได้เลยปุ๊บนี่220 โวลต์นะฮะนั่งทำงานชิลๆในรถได้เปิดแอร์เย็นๆนะครับไม่เหม็นควันด้วยนี่ สบาย ตอนนี้เรามาถึงศูนย์ MG สระบุรีเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะฮะจะเป็น session ที่เขาจะโชว์เรื่องของแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าต้องบอกว่าเจ้าตัว MG Maxus 9 นะครับ เป็นแบตเตอรี่ตัวแรกที่เขาเอาลิเธียม NMC มาใช้นะ ปกติรุ่นอื่นจะเป็น LFP หรือลิเธียมไอรอนฟอสเฟตหมดเลย ก็เป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันไปเอากาแฟไปด้วย ในฐานะวันนี้นะฮะผมทั้งลองขับและลองนั่งนะครับเอาถามในมุมของออฟที่สุดหน่อยนะครับว่าการขับเป็นคนขับรถวันนี้นะฮะ feeling ของการขับรถเป็นยังไงบ้างนะครับ
ไม่ได้รู้สึกเลยว่าขับรถใหญ่เป็นรถตู้นะแม้ว่ารถคันนี้จะกว้าง2เมตรนะครับแต่ว่าการขับเนี่ยขับง่ายการทรงตัวเนี่ยเอาอยู่ซับแรงสะเทือนได้ดีนะครับมองหารถครอบครัวสักคันที่ขับดีอัตราเร่งใช้ได้ช่วงล่างโอเคเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์
แล้วเรื่องของ handling ระบบความปลอดภัยช่วยการขับเป็นยังไงบ้างนะครับ
โอ้เรียกว่าให้มาอัดแน่นเต็มคันเลยครับพวงมาลัยมันสามารถปรับได้ครับจะเอาสปอร์ตหรือเอาธรรมดาซึ่งถ้าเราปรับสปอร์ตแล้วทุกอย่างเนี่ยแบบลงตัวมากใครที่ชอบขับด้วยความเร็วสูงครับมันจะแบบหน่วงมือดีขึ้นแป้นเบรกก็จะไวขึ้นไปด้วยนะครับอัตราเร่งเนี้ยมันก็เร็วขึ้นอีกนิดนึงแต่คันนี้เขาเซ็ตคันเร่งมาตอบโจทย์รถครอบครัวนะครับไม่ได้ปูดปราดมากนะอย่างกับแบบเหมือนรถเทสลาหรือคันอื่นอะไรเงี้ยครับแน่นอนว่ารถมันหนักตั้ง3ตันอย่างเงี้ย
ทีนี้ลองถามในระบบของ Adaptive เป็นไงบ้างครับ Adaptive Cruise
Adaptive เนี่ยทำงานได้ดีครับ detect คันหน้าตามคันหน้าได้ปกติมาตรฐาน Adaptive Cruise Control เลยของทาง MG เขาแต่ติดนิดเดียวครับไม่รู้ว่าเอาเหมือนออสเตรเลียมาหรือเปล่านะครับมันจะ detect speed limit จากป้ายด้วยถ้ามันเจอว่าป้ายเนี้ย90 ต่อให้เราปรับ Cruise Control 110 แล้วข้างหน้าโล่งเนี้ยมันก็จะเซ็ตความเร็วของเราเนี่ยให้เหลือแค่90ครับผม
ถ้าเราเป็นผู้บริหารนะขับไปเดี๋ยวมีใบสั่งมาถึงออฟฟิศก็ไม่ไหวต้องจ่ายตลอด และทีนี้ไอการชะลอความเร็วของนี้ อันนี้ใช้ KERS หรือ regen brake หรือว่าเป็นการเบรกเวลาชะลอความเร็วเวลาเราตอนเราใช้ Adaptive อะครับ
จริงๆต้องใช้เท้ากดแป้นเบรกลงไปด้วยนะครับผม
ต้องใช้เท้ากระทืบลงไป
แต่ถ้ายังไม่เอาเท้ากระทืบครับยกเท้าขึ้นมาจากคันเร่งครับมันจะหน่วง regen ให้เนี่ยเลือกที่3ระดับก็คืออะไรครับมันจะค่าตั้งต้นอยู่ที่โหมด3คือแรงสุดนะทุกครั้งเวลาเราขึ้นรถมันจะอยู่ที่โหมด3แต่ถ้าเราอยากได้เบากว่านั้นเราก็ต้องเลือกลง3 2 1แต่ต่อให้เลือก1ก็จะหน่วงนิดนึงอยู่ดียังไม่ถึงขนาดไหลๆเหมือนรถน้ำมันแบบนั้น
โอ้โหถือว่า Adaptive นี่คือปรับความเร็วแล้วมัน lane keeping ให้ด้วยใช่ไหม
Lane keeping ครับมันเกาะรถให้อยู่กลางเลนให้ด้วยก็แบบว่าประคองพวงมาลัยเบาๆหรือว่าแทบไม่ต้องจับเนี่ยก็ได้ด้วยซ้ำไป
อ๋อไอ้นี่คือมันอยู่ด้วยกันไหม Adaptive กับ Lane Keeping ต้องเปิดพร้อมกันเลยได้ไหม
เปิดพร้อมกันก็ได้แยกกันก็ได้ครับมันสามารถปิดทีละส่วนได้ เราแบบว่าเราอยาก Adaptive แต่ไม่เอา Lane Keep ก็เลือกได้เหมือนกัน
ถือว่าการขับขี่รถนะครับในฐานะคนขับเองแล้วก็มีฟังก์ชันที่สามารถทำให้ผู้โดยสารอย่างเรานะในฐานะท่านประธานนะทีมบริหารนะนั่งแล้วรู้สึกว่าเนี่ยมันมั่นใจมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปถึงปลายทางเนาะไปชาร์จเดี๋ยวเราจะแวะลองทดสอบการชาร์จดูนะครับสเปคการชาร์จเบื้องต้นเนี่ยเท่าที่ทราบมานะครับตัวคันนี้เนี่ยสเปคการชาร์จเป็นยังไงบ้างครับ
สเปคการชาร์จครับถ้าเป็น DC Fast Charge ได้เร็วสุดที่120 กิโลวัตต์ครับชาร์จแบตจาก 30 ถึง 80% ได้เนี้ยชาร์จแบตจาก 30 ถึง 80% ได้เนี้ยในระยะเวลาภายใน 36 นาทีแต่ถ้าเป็น AC ครับก็รองรับสูงสุด 11 กิโลวัตต์นะที่ไฟบ้าน 3 เฟส
Onboard charger รับได้ 11 กิโลวัตต์นะครับ แต่ต้องติดไฟ 3 เฟส แต่ถ้าเป็น DC เนี่ยแบตเตอรี่มัน 90 กิโลวัตต์อาวนะครับ แล้วก็มันชาร์จได้ 120 นี่คือถือว่าชาร์จได้เร็วกว่า 1C นิดๆซึ่งเป็นค่าที่แบตเตอรี่รับได้แล้วมันไม่ร้อนจนเกินไปถือว่าโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดู consumption เพราะเมื่อกี้เรากดทริปแล้วนะครับ ข้อเสียอย่างหนึ่งที่เห็นเลยก็คือว่ามันไม่บอกเป็นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ มันบอกเป็นระยะทางนะครับ ดังนั้นมันจะบอกตอนที่เราชาร์จเนี่ยแหละ ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปสรุป consumption นะครับเพื่อดูว่าระยะจริงมันวิ่งได้เท่าไหร่ออฟขับนะว่าขับตามสันในเนี่ยเป็นยังไง ใช้ตามปกติกินเฉลี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่ต่อกิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ตอนถึงสถานีชาร์จนะ โอ้ยถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการ ชาร์จรถนะครับ โอ้โห นี่เหยียบมานะฮะ คือต้องบอกว่าเราขับความเร็วเฉลี่ยประมาณสัก100 110 120 แล้วก็มีอัด 150 เมื่อกี้ consumption มันอยู่ที่เท่าไหร่นะ
บนจอบอกว่า 29.1 ครับ
ก็คือ 0.29 ต่อกิโล
0.29 ครับ
ก็คือ 29 นะครับ แต่ตอนพี่ขับเนี่ยคือประมาณ 120 เนี่ยจะอยู่ประมาณ 26 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 โล อันนี้ก็เหยียบเยอะเหมือนกันแล้วเราอะเดี๋ยวเราชาร์จก่อนเพราะจะได้ดูเปอร์เซ็นต์ก่อนว่าเท่าไหร่เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะเสียบชาร์จที่
อ่ะลองดู ครับ
Elex by EGAT นะครับ ที่ชาร์จจะอยู่ด้านหลังด้านซ้ายเปิดออกมา
นี่
แล้วเราก็จะทำการเสียบชาร์จนะฮะนี่เดี๋ยวเรามาชาร์จกันนะครับ
หัว
เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอว่าเปอร์เซ็นต์แบตเหลือเท่าไหร่ อย่างที่บอกนะอันนี้รับได้สูงสุด120 กิโลวัตต์อาวนะครับเรากรอก011 900นะครับ301เมื่อกี้ตอนลงมา มันคิดว่าระยะเหลือเท่าไหร่
100 กิโลเมตรอาจจะไม่เต็มตอนออกรถมา
ไม่เต็มไม่เต็มโอเคงั้นเรา confirm ก่อนเดี๋ยวมาดูว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่ตอนนี้เราจะตั้งชาร์จเอาแค่สัก80พอนะครับความเร็วสูงสุดคือไม่เกิน80 DC นะฮะชาร์จเพื่อต่อระยะนะครับจะได้ขากลับกรุงเทพสบายๆโอเคตอนนี้
ครับ
connect ต้องกดล็อกรถก่อนนะครับก็คือลงจากรถแล้วกดล็อกรถแล้วก็เสียบชาร์จ
มาแล้วฮะ
ขึ้นแล้วมาแล้วมาแล้ว connect แล้วข้อดีของ Elec คือชาร์จก่อนแล้วค่อยจ่ายเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์
โอ้
โอ้ยเหลือ 32% 32% 100 โลเมื่อกี้เราออกมาน่าจะประมาณ90
เฮ้ย แสดงว่าเราขับมากินไฟ
กว่าๆคือมันไม่ขึ้นไงมันขึ้นประมาณ400ประมาณ400
ครับ
32% เหลือ100โลถ้าอย่างนั้นเนี่ยขึ้น 32%
100% ก็300ถ้าเหยียบใส่ได้เอ้ยโอ้แต่แรงอยู่พี่เบล
แหวะแรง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 
โอ้โห
นี่ได้นี่ดูกำลังดูกำลังจ่ายได้คือ
109
Elec เนี่ยต้องบอกว่ากำลังเขาดีจริงเป็น low priority ได้น้อยอุ้ยนี่โอ้โหนี่กำลังได้ 121
โอ้ไอ้นี่เกินกว่าที่เคลมไว้อีก
เกินกว่าที่เคลมนะได้123กว่ากิโลวัตต์มันแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะครับสำหรับรถตู้ถือว่าแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวมาสรุปขอไปเข้าห้องน้ำก่อน
โอ้ เร็วจริง อ่ะ ไปครับ
ตอนนี้นะครับแบตเตอรี่ใกล้จะเต็มนะฮะ 79% จะเห็นว่าเฮ้ยมัน step down มาเหลือแค่ 81.5 แต่ถือว่ายังเยอะนะ
ยังเยอะมากครับสำหรับรถไฟฟ้าอย่างนี้
จาก 120 นะตอนเราชาร์จที่ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือ 120 แล้วมันค่อยๆ step down เหลือ 110 100 นะครับนี่จนใกล้จะเต็ม 80 นี่คือยังได้อยู่ 80 กิโลวัตต์ก็ถือว่าเยอะมาก
แรงมากแรงมาก
แรงมากนะฮะเร็วกว่าตู้บางที่ซะอีกนะเพราะว่าเป็น low priority ที่นี่นี่คือแบบจ่ายเต็มมากๆนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการชาร์จนะฮะเราชาร์จไปทั้งหมด 45.197 กิโลวัตต์อาวนะครับค่าชาร์จนะฮะหน่วยละ 7.50 บาทนะครับอยู่ที่ตอนนี้ 338.98 นะครับนั่นหมายความว่าพอเราชาร์จเนี่ย15 นาที
ครับ
ที่ 120 กิโลวัตต์เนี่ยหากวิ่งด้วยอัตราการกินนะครับเมื่อกี้เราวิ่งประมาณ 110ถึง120 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ครับ
26.3 กิโลวัตต์อาวต่อ
ครับ
100 โล นั่นหมายความว่าชาร์จ 5 นาที ถ้าจ่ายที่ 120 เนี่ย1การชาร์จ 15 นาทีได้ 114 โลโหถือว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับรถตู้อ่ะเดี๋ยวหัวซ้ำชาร์จเก็บก่อน
5 นาทีไปได้100
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัวรถตู้ไฟฟ้าคันนี้นะ MG Maxus 9 นะครับกับตัวที่เป็น
Maxus 9
Luxury ตัวท็อปเลยนะครับขับขี่ feeling เป็นไงบ้างครับอ๊อฟ
รถไฟฟ้าสภาพ โอ้โหต้องบอกว่าขับขี่มันอัตราเร่งดีครับช่วงล่างเอียนอาร์ตสั่งได้ดังใจ
โอ้โหนี่นั่งมานี่ด้านหลังนี่คือต้องบอกว่าโครงน้อยกว่าที่คาดแทนที่รถสูงแล้วมันจะโครงคือน้ำหนัก2ตันกว่าติดถนนนะฮะสมรรถนะดีนะฮะออกตัวล้อฟรียังทำได้
ใช่ ฮะ ใช่คันเร่งเหยียบปั๊บมาปุ๊บเหยียบปุ๊บมาปั๊บ
โอ้โหนี่ขับไป150นะครับทีนี้เรามาสรุปนะฮะว่าอัตราการกินไฟวิ่งแล้วเนี่ยจริงๆวิ่งได้เท่าไหร่นะเพราะคนหลายคนถามมานะครับถ้าเมื่อกี้ผมขับมาประมาณ110ถึง120นะฮะจะกินไฟอยู่ที่ประมาณ26.3
เป็นยังไงบ้าง ครับ ประมาณ
กิโลวัตต์อาวต่อ100โลหรือ
กิโลวัตต์อาว
0.26 นะครับก็ถ้าตีหาร90นะแบตเตอรี่คันนี้90กิโลวัตต์อาววิ่งได้จริงๆประมาณ
ได้ประมาณ
340 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ
จากสเปคเขาบอก 425 WLTP
ดีอันนั้นอาจจะความเร็วไม่ถึงขับในเมือง
ครับผม
อาจจะถึงแต่ว่าถ้าขับต่างจังหวัดไม่ถึงแต่ถ้าเหยียบแบบที่สุด
ครับ แบบส่งรอบกรุงเทพสระบุรีนะทำรอบรถ
แบบรถทำรอบนะครับอยู่ที่ 0.29 นะหรือ 29 กิโลวัตต์อาวต่อ100
29
โล
แบตวิ่งได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 310 กิโลเมตรต่อ
เฮ้ย
1 การชาร์จ
โอเคนะพี่เบล
ต่างกันนิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อย
นะทำรอบนะขนาดทำรอบรถตู้นะเนี่ย
และชาร์จเร็วมากด้วย
โอ้โหชาร์จเร็วมากนะและคันนี้ที่ประทับใจที่สุดคือชาร์จเร็วมากรับได้เต็ม
ครับ
max 120 กว่ากิโลวัตต์นะฮะ
ครับ ขนาดใกล้เต็ม80ยังชาร์จได้80กิโลวัตต์เลย
นี่แหละฮะคือรถที่ต้องบอกว่าอัดเต็มสมรรถนะดี
ครับ
ฟังก์ชันความปลอดภัยมาและที่สำคัญราคาขนาดเปิดมาแพงกว่าที่ตลาดคาดเอาไว้
ครับ
ร่วม 200,000 การตอบรับยังดีมากๆโดยเฉพาะรถในองค์กรผมบอกเลยนะน่าใช้มากรถผู้บริหารรถในองค์กรนะตอบโจทย์นะสำหรับรถไฟฟ้า
ครับผม ครับผม
MG Maxus 9 คันนี้เลยเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับเจ้าตัว
คันนี้
MG Maxus 9 น่าใช้ไหมราคาเป็นไงนะครับโอ้โหสามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
ครับผม
ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณน้องออฟนะฮะที่สุดรีวิวแล้วก็ที่สุดเรื่องการขับรถจริงๆนะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะไว้ถ้ามีอะไรอัปเดตนะจะมาถ่ายให้ดูกันอีกสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ
ขอบคุณครับ